สวัสดีครับพบกับต้อมรถมือสองสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีผมวันนี้จะพามาดู Isuzu D-Max Cab 4 1.9 เกียร์ธรรมดาปี 2020 นะครับผมมาชมด้านหน้ากันเลยนะครับผม คันนี้นะผมไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะครับผม ด้านล่างจะเป็นไฟตัดหมอกนะผมด้านหน้าจะเป็นโลโก้ของ Isuzu D-Max ครับ คันนี้สีเทาเดิมสวยนะครับผม เดี๋ยวพามาชมด้านข้างกันนะครับผม ด้านข้างไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านนี้นะผมที่สำคัญคันนี้นะผมแถมล้อแม็กซิ่งให้เลยครับขอบ 18 ครับแม็กใหม่ยางใหม่ปี 2023 นะครับผมขับยาวๆกันไปเลยนะครับ ด้านหลัง ตัวนี้แต่งซิ่งให้แล้ว โลโก้ของ Isuzu D-Max นะครับ เดี๋ยวพาไปชมภายในรถครับผมมาชมภายในรถนะครับผม คันนี้มาด้วยโทนสีดำนะครับผมคอนโซลด้านหน้าสีดำนะครับผมด้านข้างเป็นกระจกไฟฟ้านะครับแอร์แบ็กนะครับผมเป็นฝั่งคนขับและผู้โดยสารนะครับผม เครื่องเสียงนี้เดิมนะครับเครื่องเสียงเดิมแอร์เดิมใช้งานปกตินะครับ เกียร์ manual 6 speed นะครับผมเกียร์ถอยก็จะอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับผม เบาะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำเดิมโรงงานนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องต่อครับ มาชมเครื่องยนต์กันนะครับผมตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีครับ 4 สูบ 16 วาล์ว 150 แรงม้าครับผมจะออกแนวแต่งนิดนึงนะครับผมคานหน้าเดิมนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคันนี้ก็จะมีระบบเบรก ABS ซึ่งเป็นระบบความปลอดภัยของรถนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Isuzu D-Max All New คันนี้นะครับผมย้ำรายละเอียดอีกทีนะครับ Isuzu D-Max All New Cab 4 1.9S เกียร์ธรรมดารถปี 2020 ผมเปิดราคาเพียง 599,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,300 บาท ดอกเบี้ย 0% 12 เดือนแรก ผ่อนปกติเพียง 10,400 บาท ฟรีดาวน์ฟรีทำสัญญา ฟรีค่าจัดส่ง บริการทำสัญญาถึงที่จัดส่งให้ถึงหน้าบ้าน ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0933256588 ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมต้อมสมยงคาร์เซ็นเตอร์สวัสดีครับ